สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยในช่วงคุยเรื่องบอลนะครับ ในคลิปนี้มาคุยถึงเรื่องของฟุตบอลจีนกันหน่อย คือวันนี้ผมไปอ่านข่าวมา คือสโมสรในศึกไชนีสซุปเปอร์ลีกอย่างกว่างโจวเอเวอร์แกรนด์นะครับ เป็นทีมที่ต้องบอกว่าเจ้าบุญทุ่มระดับเบอร์ต้นๆของเอเชียเลยนะครับ เคยมีเฮดโค้ชดังๆ ไปทำงานแล้วก็ เคยมีนักเตะดังๆ อย่างพวกแจ็คสันมาร์ติเนสอะไรเนี่ยไปค้าแข่งกับทีมนี้นะครับ ล่าสุดพวกเขาได้ทำการสร้างสนามใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มูลค่าของสนามแห่งนี้เนี่ย 5.5 หมื่นล้านบาท พร้อมกับความจุ 100,000 ที่นั่งนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลกถ้าสร้างเสร็จนะครับ สนามแห่งใหม่ของกว่างโจวเอเวอร์แกรนด์เนี่ย คือถ้าเกิดสร้างเสร็จเนี่ยพูดตามตรงนะครับ สนามนี้จะมีความจุมากกว่าคัมป์นูของบาร์เซโลนาคัมป์นูเนี่ยจุ 99,354 คน แต่สนามใหม่ของกว่างโจวเอเวอร์แกรนด์เนี่ย 100,000 ที่นั่งนะครับ ซึ่งเขาคาดว่าจะเสร็จในปี 2565 ก็อีกประมาณ 2-3 ปี โอ้โห แล้วก็เพิ่งตอกเสาเข็มไปเมื่อวัน 2 วันที่ผ่านมาครับกำลังเริ่มสร้าง คือถ้าเกิดสร้างเสร็จเนี่ยสนามใหม่ของกวางโจวเนี่ยจะเป็นรองแค่ 2 ทีมนะครับ ก็คือเป็นสนามของทางฝั่งเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือเนี่ยใหญ่ที่สุดในโลก เกาหลีเหนือสนามเขาเนี่ย ริงนาโดเมสเตเดียมเนี่ย 114,000 ที่นั่ง ขณะที่อันดับ 2 เป็นเมลเบิร์นคริกเก็ตทาวน์ของออสเตรเลีย 124,000 ที่นั่ง แล้วก็รองลงมาถ้าเกิดสนามกวางโจวสร้างเสร็จจะเป็นอันดับ 3 ทำให้คัมป์นูของบาซ่าเนี่ยตกไปเป็นอันดับ 4 นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าทีมจากลีกจีนขึ้นชื่อเรื่องของเจ้าบุญทุ่มจริงๆ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ และสนามเขาเนี่ยเห็นไหมเป็นแบบลูกกลีบดอกบัวก็ต้องบอกว่ากวางโจวอย่างที่ผมไปอ่านมานะเขาเป็นเมืองทางตอนใต้ใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องของเมืองดอกไม้ในประเทศจีนด้วย ก็กวางโจวเป็นเมืองแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่เขาสร้างสนามแห่งนี้เนี่ยเพราะว่าในสนามเก่าของเขาเนี่ยเทียนเหอสเตเดียมของกวางโจวเอเวอร์แกรนด์เนี่ยต้องบอกว่า คือค่าเฉลี่ยของแฟนบอลเข้ามาชมเกมเนี่ยมันเยอะมากๆในแต่ละเกมนะครับ โดยเฉพาะในฟุตบอล AFC Champions League เนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยเนี่ยถึง 50,000 คนนะครับ คือถ้าเกิด 50,000 คนแล้วบางนัดทะลุกว่า 50,000 คนเนี่ยถือว่าเยอะจริงๆนะครับ ก็รอติดตามกันสนามแห่งใหม่ของกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ผมเชื่อว่าอลังการจริงๆครับ ดูจากภาพที่เราเปิดมาให้เนี่ย100,000 ที่นั่งคุณผู้ชม และในฟุตบอลเอเชียเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะหาทีมมาทุ่มทุนขนาดนี้ยาก ก็รอติดตามสนามแห่งใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยถ้าเกิดมีแฟนบอลไทยได้ไปเที่ยว ก็น่าจะถ่ายรูปกลับมาเท่ๆนะครับ เพราะสนามเขาเนี่ยเห็นไหมเป็นกลีบดอกบัวแล้วก็ ใหญ่อลังการเลยน่าไปดูมากก็ต้องรอให้มันเสร็จก่อนนะครับแล้วก็กว่างโจวเอเวอร์แกรนด์อย่างที่ทราบเป็นทีมเจ้าบุญทุ่มอยู่แล้วนะครับทั้งนักเตะทั้งโค้ชเนี่ยก็มีชื่อดังจากยุโรปมาคือถ้าสมมุติว่าสนามแห่งนี้เสร็จนะใน 2-3 ปีข้างหน้าแล้วมีทีมจากไทยไปเยือนคุณคิดดูครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์เมืองทองไปแล้วแฟนบอล แบบแฟนบอลบุรีรัมย์เมืองทองตามไปดูเนี่ยโอ้โหผมคิดว่ามันเป็นแบบ บรรยากาศแบบระดับโลกเลยก็ว่าได้ก็รอติดตามอันนี้เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันแล้วกันนะครับสนามใหม่ของกว่างโจวเอเวอร์แกรนด์ย้ำอีกครั้งถ้าสร้างเสร็จความจุ 100,000 ที่นั่ง คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยคิดเห็นอย่างไรนะครับในข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมต้องพนุวัฒน์กันวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ